สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีทุกท่านที่ชอบในการปลูกต้นไม้นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมา เที่ยวชมวัดนะครับวัดป่า บ้านค้อนะครับสำหรับ วันที่ฝนตกนะครับพายุเข้านะครับทำการเกษตรไม่ได้นะครับ ก็อาศัย จังหวะนี้นะครับ พาท่านมาเที่ยวชมวัด นะครับสายปฏิบัติอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยงามและก็สงบ นะครับซึ่งเป็น วัดที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะครับ อำเภอบ้านผือนะครับ ใช้ถนน อุดรบ้านผือนะครับมาถึงบ้าน เทียมนะครับแล้วก็เลยมาอีกนิดนึงนะครับประมาณ2กิโลนะครับก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ มาถึงวัดป่าบ้านค้อนะครับ ซึ่งเป็นวัดสายปฏิบัติของหลวงพ่อทูลนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยนะครับได้มรณภาพไปนานแล้วนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาแวะ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ในวัดเนี่ยจะแยกเป็น2ส่วนนะครับแยกส่วน ปฏิบัติธรรมของพระนะครับกุฏิจะอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ผมถ่ายเนี่ยจะเป็น ส่วนของ เขาเรียกว่าวนอุทยานนะครับ นี่ครับก็จะมีทางไปวิหาร สังเวชนียสถานนะครับต้นศรีมหาโพธิ์ สำหรับท่านใดที่อยากจะมา กราบไหว้นะครับมา เก็บภาพบรรยากาศมานั่งสมาธินะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะครับ เนี่ยภาพบรรยากาศผมก็จะพาท่านเดินเข้ามาชมภายในมหาเจดีย์ นะครับ ข้างในก็จะ บรรจุสารีริกธาตุนะครับ นี่ฮะก็ ช่วงนี้นะครับถ่ายประมาณสัก ช่วงประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศเงียบมากนะครับแล้วก็สงบมากนะครับ น่าที่จะมาปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับหรือว่ามา ศึกษาพระธรรมนะครับมาชมธรรมชาตินะครับ สำหรับชาวเกษตรชาวสวนนะครับ อย่างผมหรืออย่างทุกท่านนะครับก็ วันว่างนะฮะก็จะ พักผ่อนสายตานะด้วยการไป ทำบุญนะครับไปศึกษาพระธรรม ในวัดต่างๆนะครับ นี่ครับภายใน พระมหาเจดีย์นี้นะครับ ก็จะกว้างใหญ่ นะครับข้างในก็จะมี องค์เจดีย์ทองคำอยู่นะครับแล้วก็มีสรีระธาตุอยู่นะครับ นี่ครับภายในข้างบนตกแต่ง แล้วก็เขียนสีผนังนะครับ เป็นเรื่องราวประวัติของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับรวมถึง คำสอนของคนโบราณต่างๆนะครับก็จะอยู่บนผนังนะครับ ถ้าท่านใดเนี่ยมีเวลาผมอยากแนะนำมานะครับ ค่อยๆดูแล้วก็ศึกษาไปนะครับ ก็วัดนี้ไม่ธรรมดานะครับ ได้ทั้งความสวยแล้วก็ความสงบนะครับแล้วก็แฝงด้วยธรรมะต่างๆเยอะแยะนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมวนอุทยานนะครับ ก็พาท่านเนี่ยมา กราบไหว้นะครับสรีระธาตุอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ยังมีหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยของหลวงพ่อทูลอยู่นะครับ วัดป่าบ้านค้อนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะ ยังไม่เคยมานะครับ ถ้าเกิดเรามาเส้นนี้นะครับ แวะวัดป่าบ้านค้อนะครับเลยไปอีกก็จะเป็นอำเภอบ้านผือ นะครับเราก็จะขึ้นไป ภูพระบาทนะครับขึ้นไป วัดป่านาคำน้อยนะครับหลวงพ่ออินถวายนะครับแล้วก็ขึ้นไป วัดป่าภูก้อนนะครับ เป็นเส้นทางเดียวกันนะครับ เส้นทางธรรมะธรรมชาตินะครับ นี่ฮะก็ นะครับมาทำบุญแล้วนะครับก็อดที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านเนี่ย รับชมไม่ได้นะครับเพราะว่าภาพมันสวยแล้วก็สงบจริงๆนะครับ ขณะเวลาที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยก็ยัง เงียบสงบนะครับ แล้วภายในวัดเนี่ยก็จะมีเครื่องดื่ม นะครับคอยให้บริการนะครับสำหรับผู้ที่จะมาศึกษาพระธรรม ฟรีนะครับ แต่ท่านก็สามารถหยอดตู้บริจาคเนี่ยตามแรงศรัทธาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม โอวัลตินชาเย็นนะครับชาเขียวกาแฟต่างๆนะครับ ก็สามารถบริจาคหยอดตู้ได้นะครับโดยที่ ไม่ได้คิด นะครับ ราคานะครับเป็นการทำบุญซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ครับผมทีนี้ผมก็จะพาท่านเนี่ยเดินไปที่ วนอุทยานนะครับ ภายในบริเวณที่เดินไปเนี่ยก็จะเป็น ป่า นะครับเป็นป่า ตรงที่บริเวณเนินนี้ก็จะนะครับเป็น คล้ายๆสันภูสันเนินนะครับสูงจากข้างล่างเนี่ยประมาณสัก10 เมตรนะครับ นี่ฮะ ก็มาถึงทางไปพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทูลนะครับ ก็จะไปทางเส้นนี้นะครับก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะลงไปเนี่ยนะก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์สะพานนะครับ สะพานก็จะค่อยๆลดระดับลงไปเรื่อยๆจนถึงพื้นข้างล่างนะครับ ระหว่างสะพานเนี่ยก็จะมี ผนังถ้ำนะครับที่เป็นประวัติพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ เป็นสะพานนะครับคำสอนของคนโบราณ นะครับวนลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปดู นะครับลงไปที่วนอุทยานนะครับ เป็นวัดที่สงบจริงๆนะครับไม่มีความวุ่นวาย นะครับแล้วก็ เป็นวัดที่น่าจะมาศึกษาพระธรรมนะครับมาทำบุญนะครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
Idam kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkha, jarāpi dukkha, byādhipi dukkha, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho.
แต่กฎระเบียบนะครับที่ จะเข้ามาภายในบริเวณวัดนะครับต้องเงียบนะครับ
Yam
ถ้าท่านใดเอาลูกหลานไป
tampi
รับชมเข้ามาในวัดเนี่ยนะต้องเงียบนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็
pañcupādānakkhandhā.
เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับของเด็กๆนะครับที่จะ ได้ศึกษาประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นี่ฮะข้างนอกก็จะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นสะพาน ที่ทำใหม่นะครับเป็นสะพานลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะเดินลงบันไดก็ได้นะครับจะอยู่ฝั่งขวามือ นะครับนี่สะพานก็จะเป็น แบบโค้งๆนะครับแบบนี้นะครับชมบรรยากาศฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นหนองน้ำใหญ่นะครับ ภายใน ระหว่างสะพานนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าวงเวียนนะครับ วงเวียนชีวิตนะครับเนี่ยก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงข้างล่างนั่นแหละครับ ก็ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาเป็นบางส่วนนะครับจริงๆเยอะนะครับ เนี่ยก็เก็บมาเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเรื่องราวให้อ่าน นะครับ ถ้าเกิดใครได้แวะมาเนี่ยนะครับก็จะเพลิดเพลิน นะครับ แล้วก็ได้ความรู้นะครับ ในการใช้ธรรมะ นะครับใช้ชีวิตนะครับเกี่ยวกับธรรมะ นี่ครับก็จะเดินวนไปแบบนี้นะครับลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะค่อยๆลดระดับลงไป จนถึงข้างล่างนะครับ หลายที่นะครับตอนนี้นะครับพายุเข้านะครับ บางที่ก็อาจจะน้ำท่วมนะครับ อาจจะทำให้พืชผลการเกษตรเสียหายนะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ นี่ฮะก็ มาถึงบริเวณพื้นข้างล่างแล้วนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของวนอุทยาน ธรรมะนะครับนี่ นะครับอยู่ไกลๆฝั่งโน้นนะครับ แต่ผมก็จะมา ทางด้านซ้ายนี้แทนนะครับ ก็จะมีคำสอนนะครับ เขียนติดไว้ทุกอันนะครับ นี่ครับบรรยากาศสงบร่มเย็นนะครับ เหมาะที่จะมาพักผ่อน นะครับสงบจิตสงบใจนะครับ แล้วก็ดื่มด่ำกับธรรมชาติธรรมะนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับถ้าเกิดห่างจากตัวเมืองอุดรนะครับก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ20 กว่ากิโลนะครับ ห่างออกจากอุดรนะครับใช้ถนนอุดรหนองคายนะครับแล้วก็มาถึงแยกบ้านผือนะครับก็วิ่งตรงมาอุดรบ้านผือนะครับ มาถึงบ้านเทียมนะครับก็ แยกขวามือนะครับไปบ้านค้อนะครับอีกประมาณ3กิโลก็จะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ หรือสามารถปักหมุดพิกัดได้นะครับมี พิกัดวิ่งถึงเลยนะครับ ออกจากวัดป่าบ้านค้อนะครับก็ขึ้นต่อเลยนะครับไปที่ วัด ป่าภูก้อนนะครับหรือว่าแวะเที่ยวภูพระบาทก่อนนะครับมรดกโลกนะครับ นี่ครับก็มีภาพบรรยากาศ น้ำตก เย็นๆนะครับ มีหุ่น ปั้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโปรด ช้างนะครับนี่ครับ บริเวณนี้นะครับเป็นสถานที่พระราชทานเพลิงศพ นะครับพระราชทานเพลิงสรีระนะครับของหลวงพ่อทูลนะครับ ก็เอาไว้ทำให้คนกราบไหว้นะครับ ผมก็เคยมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ยังต้องเดินลงบันไดนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้สร้างเป็นวนอุทยานนะครับ ก็จะมีแค่พิพิธภัณฑ์นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เขาก็ได้ให้ตั้งเป็นวนอุทยานแห่งธรรมะแล้วนะครับก็สามารถเข้ามา เที่ยวศึกษาพระธรรมได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นหอไตรนะครับ ภายในหอไตรเนี่ยนะฮะจะพาท่าน ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับเข้าไปชมนะครับภายในหอไตรก็จะมี หนังสือนะครับชีวประวัติแล้วก็หนังสือ ต่างๆเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มี มุมให้นั่งอ่าน นะครับมีที่ให้นั่งสมาธินะครับ บรรยากาศของ ข้างในเนี่ยนะครับจะเย็นสบายนะครับ เนี่ย ส่วนด้านบนของหอไตรนะครับชั้น2เนี่ยนะครับก็จะ เป็นประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าทำเป็นระบบใหม่นะครับ ใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับในการฉายภาพแล้วก็ มีทั้งหุ่นปั้นอะไรต่างๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปวันนี้นะครับเพราะว่า ช่างเขากำลังเปลี่ยนหลอดไฟก็เลยไม่ได้ขึ้นไปถ่ายนะครับพอดี วันนี้เป็น วันหยุดนะครับช่างเขาก็เลยเข้ามาทำนะครับ นี่ครับภายในหอไตรก็ สวยงามครับ ท่านใดอยากจะอ่านศึกษาธรรมะนะครับก็นั่ง กับมุมบรรยากาศสวยๆได้ นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับขนาด ช่วงประมาณเกือบเที่ยงละตอนนี้นะครับก็ บรรยากาศก็ยังดีนะครับเย็นสบายนะครับเพราะว่า บริเวณรอบข้างเนี่ยนะครับทั้งหมดจะเป็นป่านะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น น้ำตกนะครับน้ำตก จำลองนะครับแล้วก็จะมีบ่อปลาทองอยู่นะครับ ซึ่งผมชอบบริเวณนี้มากนะครับ ก็จะ เย็นสบายนะครับมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้นะครับมานั่งพักผ่อนได้ นะครับก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับยาวๆให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ พักผ่อนสายตากันนะครับ ก็พักก่อนนะครับสักวันสองวันนะครับรอให้พายุ ซากว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็จะ เข้าสู่โหมดของ ต้นลิ้นจี่กันต่อนะครับต้นลิ้นจี่ปลูกใหม่นะครับ แล้วก็ท่านใดที่รับชมแล้วยังไม่ติดตามก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามลงคลิปแล้วก็ความรู้ดีๆนะครับ แชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับหรือว่าท่านใดที่ปลูกงานแล้วนะครับก็สามารถ แชร์ประสบการณ์ผ่านทางคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อที่จะให้ท่านอื่นเนี่ย เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ขอให้เป็นช่องที่ ทำเกษตรนะครับ ที่คนอื่นได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ นะครับ ข้างในก็จะเป็น หุ่นปั้นนะครับของพระสงฆ์นะกิจวัตรของพระสงฆ์ นะครับแต่ละวันแล้วก็รอบปีทำอะไรนะครับในวันสำคัญนะครับ เนี่ยผมก็ถ่ายให้ทุกท่านเนี่ย ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขอตัดภาพเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่า พื้นที่มันกว้างขวางจริงๆนะครับ นี่ครับก็จะเดินวนไปเรื่อยๆนะครับเดินวนไปแล้วก็ เข้าสู่พิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ครับ ส่วนพิพิธภัณฑ์อีกหลังนึงเนี่ยนะครับผมไม่ได้ขึ้นไปถ่ายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนกำลังจะตกนะครับตอนนี้แดดมาแต่ว่าฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับ เนี่ยครับก็จะมีหุ่นปั้นนะครับของหลวงพ่ออยู่นะครับ ท่านใดก็ อยากจะ กราบไหว้นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับมานะครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศของวัดป่าบ้านค้อนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม และติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเข้าสู่ระบบการเกษตรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ